คนเนี่ยค่ะปัญหาสำคัญที่ไม่ปรับทัศนคติ คิดแต่เชิงลบ ไม่จูนไม่ เข้าหากันนะคะ คิดแบบทำไม่ได้ฉันไม่ทำ
เพราะอย่าลืมนะครับต่างคนเนี่ยเกิดมาต่างความคิดต่างทุกอย่างสังคม แต่เอามารวมกันนะครับ เพื่อหาจุดทางออกร่วมกันจุดหนึ่งที่จะนำพาสถาบันสจลของเราเนี่ยครับให้ก้าวหน้าสู่ ระดับประเทศหรืออาเซียนเนี่ยครับ
หัวใจสำคัญก็คือการ
เชื่อความ
ดูแลรักษา
เข้ามาร่วมเถอะค่ะ มันได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด อย่ากลัว กล้าที่จะเข้ามา
ลองเข้ามา ร่วมกิจกรรมเพื่อที่จะนำข้อเสนอแนะของทุกคนมาเป็น ตัวช่วยในการผลักดันสถาบันให้ดีมากยิ่งขึ้น
ถ้าเราไม่ร่วมมือกันถ้าเราเลือกที่จะเฉย มันก็อยู่อย่างนี้แหละครับมันไม่ก้าวไปไหนหรอกครับ